อันนี้ได้เนื้อหมูสดมาจากงานแต่งครับที่ไปช่วยก็จะนำมาหมัก เข้าป่ายังไงให้ได้10 วันครับโดยไม่เน่าครับที่เห็นนั่นคือน้ำตาลนะครับ เพื่อนๆหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเยอะๆนะครับ ถ้าเนื้อมากก็ใส่น้ำตาลมากนะครับจะทำคลุกเคล้าให้เข้ากันไม่ต้องใส่เกลือหรือกระเทียมนะครับ เตรียมจะทำให้เนื้อมันมีกลิ่นนะครับผมเกลือจะเค็มเนาะ นี่ครับแค่นี้เองอยู่ได้10 วันครับหมักน้ำตาลไว้เยอะๆนะครับเนื้อจะไม่เปรี้ยวไม่เหม็น ไม่หืนครับใช้ผัด ใช้แกงได้เลยครับ ที่เหลือแล้วก็เอาไปย่างกินครับผม เสร็จแล้วก็ขาดไม่ได้ครับคือน้ำปลาร้าค้างปีนะครับผมนู่นครับ ดูสีน้ำปลาร้าเดี๋ยวนี้พกพาสะดวกครับเพราะมีแบบขวดนะจ๊ะ ความเปรี้ยวก็เติมมะนาวครับไม่งั้นก็เป็นขามเปียกนะครับเราไม่พกมะเขือเทศเนาะ ถ้าพกง่ายก็ดีครับโรยด้วยชูรส จบข่าว แค่นี้ก็หรูแล้วนะครับ อุปกรณ์ไม่ต้องเยอะภาชนะไม่มากแบกไปก็หนักครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันครับในนี้ผม ช้อนยังไม่ล้างก็เลยไม่ได้มา ใช้ครับก็อุปกรณ์ก็หาได้ตามภูมิประเทศนะครับ มีไม้เอาไม้มีช้อนเอาช้อนครับผม มันไม่มีอะไรมากมายครับแค่นี้ไม่มากเรื่องครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมหมูย่าง ตำแตงครับ พร้อมรับประทาน